คุณกิฟต์ฮะจำเป็นไหมที่เรา จะต้องเรียนรู้เรื่องธุรกิจก่อนการทำธุรกิจ จำเป็นไหมคุณกิฟต์
คิดว่าสำหรับกิฟกิฟเริ่มต้นโดยที่กิฟไม่ได้รู้เรื่อง กิฟไม่ได้เข้าใจคำว่าธุรกิจตั้งแต่แรกนะคุณเอง
อืมอืมอืม
แต่กิฟแค่คิดว่าณตอนที่กิฟเริ่มเนี่ยกิฟรู้ว่ากิฟอยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองกิฟอยากจะ มีที่ที่มันยึดเหนี่ยวได้มันที่ที่มันนี่คือของเรามันคือเหมือนแบบสนามเด็กเล่นของเราที่เราต้องแบบพยายามทำทุกอย่างให้มัน work ให้ได้ work ในที่นี้คือเราจะต้องมีเงินให้ได้กับไอที่ตรงเนี้ยเราต้องหาอาชีพให้ได้แต่สิ่งที่กิฟทำพยายามหา
อืม เออ
วิธีว่าจะทำยังไงให้เราได้เงินก้อนแรกที่เราไปจ่ายบิลต่างๆของเราที่มันมี หรือเราจะทำยังไงให้เราได้เงินก้อนแรกไป
อืม
จุนเจือครอบครัวได้อะไรแบบนี้ค่ะมันจะเป็นการที่ คือกิฟเริ่มต้นโดยการที่พยายามจะต่อจิ๊กซอว์ต่างๆให้มันเข้าหากันโดยที่ไม่รู้เลยว่าธุรกิจคืออะไร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับกิฟอะว่าจำเป็นไหมคุณต้องจบ บริหารธุรกิจมา แล้วมาทำตรงเนี้ย
อืม
กิฟว่าไม่จำเป็นนะเพราะกิฟเองก็ไม่ได้บริหารธุรกิจใช่ไหม
ถูกถูก ใช่ไหม
เมื่อวานมันมี
มันเรียนรู้ในโลกความจริงเนาะ อืม
ใช่ topic เนี้ยดีมากเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมีเด็ก ไม่ใช่มีเด็กมีพนักงานคนหนึ่งของกิฟอายุประมาณสัก22มาถามบอกว่า
<chuckles> อืม
you จบ business school ที่ไหนหรอพนักงานคนนี้ของกิฟเป็นน้องฝรั่งนะน้องอเมริกัน
อืม
you จบ business school ที่ไหนหรอกิฟก็เลยบอกว่ากิฟไม่ได้จบ
โอ้โอ้
business school เลยจริงๆอ่ะกิฟจบแค่ม.6 แล้วกิฟก็เริ่มเรียน business ใน ที่เนี่ยที่อเมริกา แต่พอเข้าไปเรียนแล้วกิฟรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มัน take too long คือมันเหมือนใช้เวลาเยอะเกินไปกว่าฉันจะโอ้โหฉันต้องเรียนขนาดนี้เลยเหรอแล้วฉันถึงจบมาแล้วก็แบบต้องไป
อืม จะได้เรียนจริง
ไปทำได้จริงมันต้องอย่างนี้จริงเหรอกิฟรู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับกิฟนะตอนนั้นกิฟก็เลยบอกว่า
อืม
กิฟไม่ได้จบ business school มา แต่กิฟเลือกที่จะเรียนในสิ่งที่กิฟขาด
อืม
แต่ว่าคือกิฟรู้ไงว่าวันนี้กิฟอยากเรียนอะไรวันนี้กิฟอยากเรียน finance กิฟไม่เคยเรียนเลยว่ากิฟเกลียดเลขมากแต่กิฟอยากเข้าใจการเงินน่ะกิฟคือ finance คือเรื่องตัวเลขกับการเงินน่ะสำหรับกิฟมันต่างกันนะคือการเงินสำหรับกิฟกิฟต้องรู้ว่า
อืม
เรา ในธุรกิจอ่ะ มันจะต้องมีการหมุนเวียนเงินยังไงปัจจัยหลักในการทำให้เงินหมุนเวียนมันคืออะไรกิฟอยากรู้แค่ตรงนั้น
อืม
สิ่งที่กิฟก็พยายามต่อจิ๊กซอว์อีกหน้าที่ของกิฟคือกิฟมีความรู้ใหม่ๆมากิฟต้องต่อจิ๊กซอว์เอาความรู้ใหม่ๆเข้ามาทำยังไงก็ได้ให้ธุรกิจเรามันหมุนเวียนได้โดยที่ เราจะได้รางวัลรางวัลหนึ่งเวลาที่สมมุติธุรกิจมัน work เนี่ยเราจะได้รางวัลรางวัลหนึ่งเอาสมมติรางวัลนั้นมันคือเงินมันคือผลตอบแทน
อืม
ว่าอันนี้มัน work นะพอมัน work ปุ๊บเราได้เงินมาเราเงินตรงนี้ไปทำในสิ่งที่เราต้องการอันนี้มันเริ่มสนุก
อืม
เออแต่สุดท้ายเนี่ยกิฟก็จะเลือกในการที่จะเติมความรู้ให้กับตัวเองในสิ่งที่ตัวเองขาด